The words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got ten in my pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับ Overwatch มีอัปเดตนะฮะตอนนี้ อัปเดตของ Overwatch ก็เป็นโอลิมปิกนะฮะ Overwatch โอลิมปิกนะฮะ วันนี้ก็ผม cast วันพุธนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาลงวันพุธนะ มันอัปเดตวันพุธนะฮะ อันนี้คลิปต่อจากวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์เป็นคลิปที่ผมทำไปแล้วนะฮะ แล้วผมค่อยมาทำอันนี้นะ อันนี้เพิ่งอัปเดตมาเลยนะฮะ ของใหม่ก็มาเยอะนะฮะ นี่นะฮะ ใหม่มาเยอะเลย Highlight Intro Victory Pose ชุดใหม่นะฮะ เนี่ย Tracer นะฮะ ชุดใหม่ทั้งนั้นนะ ปืนก็เท่นะฮะเนี่ย ชอบปืนนี้แหละ ทุกตัวก็เพิ่มมาบางตัวก็ไม่เพิ่มนะฮะ อย่างลูซิโอนะฮะ เพิ่มเป็นไอ้นี่นะฮะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เป็นปืนลายบอลตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่เท่มาก มันเปิดกล่องได้อย่างเดียวนะฮะ แล้ว loot box ก็จะเป็นรูปแบบนี้แทนนะ นี่ เฮ้ย เผลอกด โอ้ ได้สีทอง โอ้ ได้เงิน เออ เออ ใช่ เราเผลอกด แต่เราได้ของดีว่ะ ดี เราได้ของดี สุดยอด ดีมากเลยนะเนี่ย ได้ของดีมา อันนี้เป็น loot box แบบปกติใช่ไหม น่าจะปกตินะ มันต้องซื้อใช่ไหม ถ้าผมไม่รู้นะ น่าจะซื้อนะ ดูดิ โอเค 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 สิบกล่องนะฮะ ตะกี้เปิดไปหนึ่ง นิวได้ของใหม่มาเลย ได้บัตชั่นเป็น skin ไอ้นี่สเปรย์นะฮะ แอนนาใส่ไอ้นี่มา ชุดที่รูๆของเกนจิก็มาด้วยนะฮะนี่ เป็นโอลิมปิกนะฮะ นี่ อันนี้เท่มาก อันนี้เท่มากเลยเนี่ย อันนี้ก็เท่ เกนจิเท่ทั้งหมดเลยฮะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น Overwatch กันนะฮะ เหมือนวันนี้จะมาปั๊มกล่องกันนะ หรือไม่ อันนี้มันก็จากปกติมันจะเต็มช่องเป็นสี่เหลี่ยมเลยไง แต่อันนี้มันเว้นไว้สองที่นะฮะ รู้สึกว่าจะมีตัวใหม่มา ไม่ก็อะไรนี่แหละ อยากให้มีตัวยี่สิบสามมาเนี่ย เขาบอกกันว่าเป็นซัมบานะ ก็ไม่รู้อะ เราเล่นไปก่อนแล้วกัน นี่นะ อันนี้ก็เป็นไอ้นี่ โอเค วันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะ ให้มาดูแค่นี้ ของใหม่ก็มาเยอะเลยนะฮะ นี่ของบัตชั่นนะฮะ บัตชั่นเท่สุดแล้ว นี่นี่นี่ นวมนะ เท่เนี่ย ชอบเล่นบัตชั่นอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็สเปรย์มาใหม่ ใหม่ทั้งนั้นนะ ดูก่อน วันนี้เราก็จะมาดูของกันนะ ดีว่าก็มีมาใหม่นะ นี่ นี่ดีว่านะ เป็นไอ้นี้นะ ต้องเปิดกล่องอย่างเดียวนะ อันนี้ก็ ดีว่านี่หว่า กดผิดตัว นี่นะชุดนี้ ชุดนี้เท่สุดแล้วผมว่า เจนจิก็ของตะกี้นี้นะ ฮันโซก็ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเลย จังไรก็มีอันนี้นะ อีโม ไม่ใช่ไม่ใช่ จังไรมี Victory Pose ใหม่นะ นี่อันนี้ เอือ Victory Pose เท่มากอะโอเคมาดูลูซิโอ ลูซิโอก็ดูชุดไปแล้วนะฮะตะกี้นี้ อีโมก็มาใหม่ด้วยนะนี่ เนี่ยเนี่ยเท่มากอะงอดี อันนี้ก็อีโมใหม่นะ นี่ เท่มากอะแม็กคีก็ชุดมาใหม่นะ เป็นชุดอเมริกานะ นี่เป็นชุดอเมริกา เท่ดีเท่ดี และที่เหลือก็ไม่น่ามีนะของแม็กคี มีอยู่แค่นี้แล้วก็เหมย เหมยไม่มีนะฮะ ไม่มีอะไรใหม่เพิ่มขึ้นเลย เมอร์ซี่มีใหม่นะ เป็นชุดนะฮะ เป็นชุดสีแดง นี่ ต่อไปก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่ม ต่อเป็นฟาร่า Victory Pose นะฮะ นี่ ได้เหรียญนะ เป็นรูปโอวอตนะฮะเนี่ย รีเปอร์ รีเปอร์ก็มีนะ อิม ไม่ใช่อีโม ไม่ใช่อีโม เป็นไอ้นี่นะฮะ Victory Pose นี่ถือเหรียญ ไลฮาร์ดก็ไลฮาร์ดไลฮาร์ดไลฮาร์ดไม่มีอะไรเพิ่มนะฮะ มีแค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลย โรดฮอกโรดฮอกก็มี Victory Pose เพิ่มมานะฮะ เป็นอันนี้ อันนี้อะไร อันนี้ นี่เท่มากฮะ ชูแขน ถือเหรียญนะ เป็นโอวอตโอลิมปิกนะฮะ วันนี้ก็มีแค่ดูของนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะ มันเป็นชุดที่แถมมากับไอ้นี่นะ Origin นะฮะ อีโม อ๋อ โซเจอร์มาใหม่นะ เป็นไอ้นี่ ตีกอล์ฟนะ ดูหน้าดิฮะ หน้ามีหลับตาข้างหนึ่งแล้วก็เปิดตาข้างหนึ่งนะ อันนี้ใช่ของดราก้อนบอลไปเนี่ยที่เป็นสเกลเตอร์ที่มันวัดพลังนะ ก็น่าจะมีแค่เนี้ย ซีซิเมนต้าก็มีไอ้นี่นะ อีโม ผมดูมาแล้วรอบหนึ่งนะ นี่ งอ เห็นข้างหลังเลยไหม โอเค ไม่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  ท็อปจอนก็มาใหม่ นี่ สีโคตรแจ่ม แล้วก็วิกตอรี่โพนะ งอโคตรน่ารักนะอันเนี้ย กอดป้อมปืนนะ ตัวเล็กแต่แรงเยอะนะฮะ นี่ติดเหรียญด้วย เหมาะกับเอาไปเป็นไอ้นี่นะฮะ ใครได้ เอ็ม วี พี เอ้ยไม่ใช่ Play of the Game นะ ก็จะได้นั้นไป อืม เหมือนมากนะฮะ ได้ Play of the Game แล้วจะได้เหรียญ ก็ดี อันนี้ เทลเซอร์ก็มีอันนี้มาใหม่นะ ชุดเป็นสีทองนะ นี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะ อันไหนนะ Victory ไม่ใช่ Highlight Intro นะ มาใหม่ เป็นอันนี้นะ นี่กระโดดข้ามไหมนี่ ต่อไปก็เป็น Widowmaker นะ Victory Pose มาใหม่ เป็นอันนี้นะ ถือเหรียญ เหรียญมันหนักมากเลยเนี่ย ผมว่า มันเป็นไอเนี่ย มันเป็นทองอะ อันนี้ก็เป็นชุดมาใหม่นะ โอเคมา วินตันไม่มีอะไรเพิ่มนะ น่าจะ เอามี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  นี่ Victory Pose นะ จูบเหรียญนะ งอ เจ๋ง ต่อไปก็เป็น ฟาร่า พาร่า อะไรเนี่ย ฟาร่า ฟาร่า ผมจะเรียกว่าฟาร่าแล้วกันนะ ก็ไม่ อ๋อ มีชุดมาใหม่นะ ตัวนี้ เป็นชุดสีทองอะ นี่ ปืนสีดำเท่ดี ปืนนี้ไม่ค่อยเท่นะ ปืนอันเนี้ย ปืนนี้เท่ แต่ชุดไม่เท่ แต่ชุดนี้เท่ ไม่เป็นไร ต่อ ซินยาตะนะ ซินยาตะมาใหม่ก็เป็นอันนี้นะ รู้สึกว่ามันจะเก่งกว่าใครเลยนะ ได้เหรียญทองมาเยอะมากอะ มันเป็น มันเปลี่ยนจากไอ้นี่นะ ที่คล้องคอเป็นทองนะ มีกี่อันเนี่ย มีอยู่สิบอันนะ อ๋อ มีอยู่เก้าอันนะ มีอยู่เก้าอัน โอเค ก็มีแค่นี้แหละฮะ แต่ไม่แน่ใจมันจะมีด่านใหม่มาด้วยเปล่า ยังไม่แน่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันก็น่าจะมีแค่นี้นะไอ้พวกของใหม่ๆนะ ก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยว part หน้าถ้าเกิดจบ part นี้นะเดี๋ยว วันศุกร์ก็จะมีแถมคลิปต่อจากอันนี้นะเป็นเล่นนานๆเลยนะเพื่อเอากล่องไอ้พวกนี้นะ เอากล่องนะแล้วเล่นถึงเลเวลไอ้นี่เลยนะ เลเวลเก้าสิบแล้วนะตอนนี้ part หน้าก็จะเล่นประมาณนานๆเลยนะ แต่นั้นเปล่าเล่นแบบบอกตัวละครนะว่ามีอะไรบ้าง สอนเปล่าสอนนะคือเล่นไปประมาณชั่วโมงกว่าเหมือนตอนนั้นนะ เพื่อมาปั๊มกล่องอย่างเดียวนะ โอเคก็มีแค่นี้แหละ ก็คราวหน้าเราก็จะมาเล่นกันนะอันนี้หลังจากวันศุกร์นะคลิปนี้มาจากหลังวันศุกร์นะฮะ ก็ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นลงวันศุกร์นะสองคลิปนะฮะอีกคลิปก็จะเป็นของไอ้นี่นะ เกม Overwatch เหมือนเดิมนะเกม Overwatch สี่อันเลยนะ พุธสอง Overwatch ศุกร์ก็สอง Overwatch นะ วันศุกร์เราก็จะมาเล่น Overwatch แบบนี้กันนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ